วิธีใส่แม่เหล็กของรอก ABU นะครับ อันนี้จะเป็นรอก ABU หยดน้ำนะครับ ต้องเอาแม่เหล็กมาดูดกันแบบนี้ก่อนนะครับ ทุกเม็ด วิธีใส่นะครับ เอาด้านไหนก็ได้ลงก่อนก็ได้นะครับ ลงไปเลยครับ 1 เม็ด ลงไปเสร็จแล้วก็ด้านที่เอาลงปุ๊บแล้วก็สลับ หัวท้ายนะครับ เอาลง สลับหัวท้ายกันทุกช่องนะครับ สลับหัวท้าย สลับหัวท้ายเนี่ยครับ ก็คือสลับหัวท้ายครับ สลับหัวท้ายจนถึงเม็ดสุดท้ายอะครับ นี้แล้วก็สลับหัวท้ายอีก เม็ดสุดท้ายเหมือนกัน สลับด้านกันนะครับ สลับด้านแม่เหล็กให้ลง มันก็จะได้แม่เหล็กอย่างนี้ แล้วเวลาตีมันก็จะตีดีกว่า ที่เราเวลาเราใส่ แบบไม่มีทิศทาง ไม่มี อะไรอะ แล้วจะตีดีครับ ตีอย่าเบาได้ดี ส่วน จะใส่กี่เม็ดก็ขึ้นอยู่กับเราว่าจะใส่กี่เม็ด ใส่กี่เม็ดก็คือต้องใส่แบบนี้ตลอด จะกี่เม็ดก็ได้ แล้วแต่เราชอบ